สวัสดีครับผม สวัสดี FC คอหวยทุกท่านนะครับผมแอดมินขอสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักนะครับเนาะ พี่น้องแฟนคอหวยครับผม ด่วนๆครับผมพี่น้องรีบดูด้วยครับเด้อเพื่อสิได้จับจองไปเบิง ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ หวย พ่อสมศักดิ์มาแล้วครับผมนะครับผมหวยพ่อสมศักดิ์มาแล้วครับหลังจากเขามาแล้วหางวดครับ งวดที่แล้วก็เต็มๆครับพี่น้อง40นะครับเนาะ เต็มๆเลยครับงวดที่แล้วนะครับผมเขาเต็มๆ4 40ครับหวย4ทิศนะครับเนาะ ซึ่งงวดนี้นะครับผมงวดวันที่16พฤศจิกายน2563นะครับพอ สมศักดิ์ก็ให้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องท่านใดถ้าบ่มักบ่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับเนาะบ่ว่ากันครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบที่มักนะครับผมก็ก่อนออกไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับผมจะบ่ได้พลาด แนวทางดีๆเด็ดๆต่อไปนะพี่น้องเนาะกลับมาเบิ่งกันครับผมสำหรับหวยสี่ทิศนะครับของคุณพ่อสมศักดิ์ครับผมงวดนี้นะครับผมให้มาแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็มี 2 ตัวนะครับผม60 62 17นะพี่น้องเนาะแล้วก็37แล้วก็59พี่น้อง48นะครับเนาะ แล้วซึ่ง 3 ตัวนะครับผมนี่ครับผมหลวงพ่อไอ้3ตัวนี้ก็บ่เป็นหลวงพ่อนะครับผมคือพ่อสมศักดิ์นะครับผมก็ให้มา3ตัวหน้านะครับผมก็ให้เป็น371นะพี่น้องแล้วก็951นะครับผม482 406นะครับผมแล้วก็3ตัวท้ายหรือว่า3ตัวหลังครับก็ให้เป็น620 048 517 593นะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น สูตรหวยสี่ทิศนะครับผมของคุณพ่อสมศักดิ์นะครับผมพี่น้องก็กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่เขามาติดตามรับชมนะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องโชคดีในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะพี่น้องครับผมขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันนะครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับผมฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางครับผม สวัสดีครับผม